นางสาวประภาวดี บุญทิติธนาทองเจ้า อายุ 18 ปีสอสุพนัทศิลป์ส่งเข้าประกวด ท่านแรก สาวงามท่านแรกนะเจ้าที่เข้ารอบ7 คนนะเจ้า
อย่างที่บอกนะครับว่ารอบนี้จะมีสาวงามตีขึ้นมายืนอยู่บนเวทีนี่คือ7 คนเท่านั้นนะครับ
7 คนด้วยกัน นะเจ้า
และ สาวงามท่านที่2ที่เข้ารอบ7คนสุดท้ายได้แก่หมายเลข3ครับ
หมายเลข3นางสาวสุพัชยาสมมึกอายุ 18 ปีเจ้าเทศบาลตำบลหลวงเหนือส่งเข้าประกวด
2ละ
เหลือแห่ง5
ผู้เข้าประกวด นางนพมาศในรอบ7คนสุดท้ายท่านที่3ได้แก่หมายเลข12ครับ
หมายเลข 12 นางสาวกมลณัฐแสงสีอายุ 17 ปีร้านคุณพนายส่งเข้าประกวดเจ้า
3ละ ไปกันต่อเลยนะครับ ผู้เข้ารอบท่านที่4การประกวดนางนพมาศงานประเพณีล่องสะเปาเมืองง้าวเงินประจำปี 2566 ได้แก่หมายเลข2ครับ
หมายเลข2น้องโอปอนางสาวณัฐิชาวงศ์อนันต์อายุ 18 ปี ที่ทำการปกครองอำเภองาวส่งเข้าประกวดเจ้า มาละ4ละ
เหลือครับ3คนนะครับ
เกินเกิงละเกินเกิงละ
ผู้เข้ารอบ ท่านที่5การประกวดนางนพมาศงานประเพณีล่องสะเปาเมืองง้าวเงินประจำปี 2566 ได้แก่หมายเลข
หมายเลขอย่างเจ้า
กองเชียร์ดังขนาดเน หมายเลข8ครับ
หมายเลข8นางสาวจุธานันท์สุวรรณโนอายุ 17 ปี องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านร่องส่งเข้าประกวดเจ้า
เหลือแฮมสองที่นั่งนะครับไอ้สองที่ยืนสองที่นั่ง พอห้องน้องมันขึ้นมายืนไปเลยห้องมันขึ้นมานั่ง
เดี๋ยวมันนั่งกันหมดอ่ะ
เหลือแฮมสองที่ยืนนะครับ สำหรับผู้เข้าประกวดนางนพมาศงานประเพณีล่องสะเปาเมืองง้าวเงินในรอบ7คนสุดท้ายได้แก่หมายเลข
หมายเลขอย่างเจ้า เขาจะนับจากเสียงด้วยนะคะ <laughs> หมายเลขอย่างเจ้า
หมายเลข11ครับ
หมายเลข 11 นางสาวกัญญพัฒน์ฟองมันอายุ 16 ปี ชมรมศิษย์เก่าประชารัฐธรรมคุณส่งเข้าประกวดเจ้า น้องแพนเค้ก
<laughs> เหลือแหมคนเดียวสุดท้ายเป็กเล็กแล้วกับนี่
ขอเสียงเชียร์หน่อยละเจ้าท่านคิดว่าใคร
ใครได้หมายเลขนะครับ
อยากได้หมายเลขอย่างเข้ารอบเจ้า
ตั้งหน้าว่า7ตั้งหลังว่า4
มัน 13ไหมวะ
<laughs> มันมี12คนมันมีเบอร์ 13จะได้หรอ
อ๋อเหรอ โอ้นึกว่า13
ผู้เข้าประกวด นางนพมาศครับผู้เข้ารอบ7คนสุดท้ายท่านสุดท้ายนะครับ ได้แก่หมายเลข
หมายเลข
หมายเลข4ครับ
นางสาวพิมชนกมีพันธ์อายุ 18 ปี เทศบาลตำบลหลวงใต้ส่งเข้าประกวดเจ้า ยินดีกับทั้ง 7 ท่านที่ได้เข้ารอบ
นี่คือเจ็ดสาวงามที่ผ่านการคัดเลือกจากทางคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเรานะครับ
อันนี้เป็นรอบแรก
ในรอบแรก
รอบแรก
นะครับ
7 คน 7 ท่าน
ตัดแล้วเหลือ7
เจ้าสาวงามทั้ง
เดี๋ยวสักคำนะครับ
7 ท่านหนึ่งเจ้า